สวัสดีนะครับผม สวัสดียามเช้าๆ เนาะ กับทุกเช้าเนาะครับผมเนาะ แล้วมีเวลาเนาะครับผม บ่าวจุ๊บก็มาป้อนบาตรนี่ล่ะเนาะครับเนาะ หลังจากที่ทำมื้อเลอเนาะ ขายของแล้วช้า กับมีท่านป้อนบาตร กับมีให้ป้อนเนาะครับ มื้อเลอขายของดีแล้วไวเนาะครับ ก็ได้มีเวลามาป้อนบาตรให้ยาคูเพิ่นยามเช้าๆ เนาะครับผมเนาะ ไปครับ เดี๋ยวได้ไปป้อนบาตรให้ยาคูเพิ่นซะก่อนนะครับ ขออนุโมทนาสาธุเนาะครับผมเนาะ ในการป้อนบาตรยามเช้านะครับผมเนาะ สาธุ สาธุ สาธุเนาะครับผม เบิ่งยาคูเนาะครับ ถ่ายคลิปเนาะครับผมเนาะ กะเพื่อนๆ พี่น้องเนาะ มีความสุขความเจริญแล้วกันเนาะครับผมเนาะ สุขกายสบายใจ สุขสุขคนละกันเนาะครับผม